กรุงเทพมหานครอย่าให้เกิดบ่อยเลยอายนักท่องเที่ยวเขาเสียชื่อเสียงด้วยแท็กซี่รายหนึ่งเขาอ้างว่าช่วงเวลาที่คนจีนคนนี้เรียกไปส่งคือเวลาเย็นรถติดแล้วระยะทางจริงๆเนี่ยราคาเหมาเนี่ยจริงๆ400กว่าบาทแต่สื่อสารกันผิดเป็น700กว่าบาทแล้วก็ทวงกันหน้าโรงแรมตอนทวงน่ากลัวเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวฟังจังหวะนี้ค่ะ
ครับ
Now it's on the afternoon I go up 500 baht. It's a traffic is jam. You understand?
เบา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 
Okay. Okay, 300 baht.
เบาเบา
Okay. Okay, 300 baht. Okay. Okay นะ Now 700. Jam now, right now. Okay. Minutes. You go, you go. 40 minutes.
ก็มีการรับผู้โดยสารขึ้นแท็กซี่ที่วัดพระแก้วนะฮะแล้วก็ปลายทางก็โรงแรมย่านเจริญกรุงก็บอกว่ารถติดมากขอไม่กดมิเตอร์นะแล้วก็เหมาจ่ายไปที่700
ค่ะ
บาทโอ้โห้
โอ กิโลละ100
โลละ100 กิโลละ100 ครับ
ตายแล้วนึกว่าทุเรียนแพงมากปรากฏว่าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราส่งนักข่าวไปน้องป๊อกแป๊กต้องฟังความสองด้านด้วยนะน้องป๊อกแป๊กค่ะได้โทรศัพท์พูดคุยกับพนักงานโรงแรมปลายทางที่ส่งผู้โดยสารชาวต่างชาติชาวจีนแล้วก็มีการคุยกันในคลิปโวยวายด้วยว่าเนี่ย700 บาทให้มา300เอาน้ำเปล่าผมไปอีก2ขวดคิดค่าน้ำเปล่าด้วยนะปรากฏว่าตอนนั้นโทรศัพท์ถามพนักงานโรงแรมว่าข้อเท็จจริงเกิดขึ้นตามคลิปไหมเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น7 มิถุนายน 16:10 น.ช่วงรถติดจริงๆลูกค้าของโรงแรมเป็นชาวจีนเป็นผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งมาพักที่โรงแรมประมาณสัก2วันนั่งรถแท็กซี่เนี่ย ไปเที่ยวแล้วกลับมาจากวัดโพวัดพระแก้วขับรถเข้ามาบริเวณหน้าฟอนต์หลายนาทีจนผิดสังเกตเขาก็เลยเดินลงไปถามปรากฏว่านักท่องเที่ยวขอความช่วยเหลือว่าเนี่ยนั่งแท็กซี่มาจากวัดโพวัดพระแก้วพี่แท็กซี่เขาไม่กดมิเตอร์นะเขาคิดราคาเราต้อง700 บาทแพงไปไหมอ่ะนักท่องเที่ยวก็พยายามจะคุยกับแท็กซี่แท็กซี่ลงมาแล้วก็โวยวายผู้โดยสารบอกจ่ายเงินมาจ่ายเงินมาสุดท้ายนักท่องเที่ยวจ่ายไป300 บาทคนขับรถแท็กซี่ยังทิ้งท้ายคลิปเลยว่าโอ๊ยเนี่ยคิดราคาเหมาแล้วยังกินน้ำไปอีก2ขวดแล้วยังโวยวายแล้วขวดละ40 บาท2ขวด80 บาทให้มา300มันจะเหลือเท่าไหร่เอง
ครับ
พนักงานโรงแรมเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณทำอย่างเงี้ยเสียชื่อเสียงนะลองฟังเสียงพนักงานโรงแรมค่ะ
เปิดรถมานี่คือโวยวายเลยไหมครับหรือว่าเขา
เคลียร์กัน
ไม่ คืออย่างนี้เขามาถึงจอดหน้าโรงแรมปุ๊บใช่ไหมครับ ก็ไม่ลงนะยังไม่ลงทั้งแท็กซี่แล้วก็ผู้โดยสารเขาก็มันก็คุยอะไรกันอยู่ในรถซึ่งผมก็ ไม่ได้ ไปมอง แต่เห็นว่ามันสะอาดก็เลยแนะเข้าไปเพื่อจะช่วยเหลืออะไรเขา ครับก็เขาก็รู้ว่ามันไม่โอเคมันแพงมันมาจากไหนมา
เขาพอพี่ไปเป็นคนกลางคุยให้เขาแล้วเขามีปากเสียงกับพี่ด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ได้เป็นกูอะไร แต่ว่าเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรกับผม
เหตุการณ์แบบนี้ที่เจอบ่อยไหมที่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาไทยแล้วเนี่ย
จริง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 มันก็มีนะแต่ที่อะไรก็มีบ้างแต่ก็ไม่ถึงขนาดนี้
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับเราไปเจอกับคนขับแท็กซี่ด้วยชื่อพี่ทวีศักดิ์
ค่ะ
เนี่ยนะฮะอ้างแบบนี้อ้าวลองดูหน่อยคือวันนี้เปิดใจเลยเขาบอกว่าตอนที่นักท่องเที่ยวเรียกขึ้นรถเนี่ยช่วงนั้นรถติดมากเลยประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เด็กกำลังเลิกเรียนพอดี
อืม
ผมยอมรับอย่างหนึ่งคือเหมาไป450
เหมา
บาทตกลงกันแล้วเรียบร้อยพอไปถึงที่โรงแรมแถวเจริญกรุงก็ยังงงทำไมเขาถึงคิดว่า700 บาทไม่รู้เขาคิดไปเองหรือเปล่า
ฟังไม่รู้เรื่องหรอ
โอ้
อืม
ผมก็หงุดหงิดไงรถติดด้วยก็เลยใส่อารมณ์ไปเพราะเขาจะไม่จ่ายสุดท้ายได้เงินมา300เราก็ถามพี่แท็กซี่ตรงๆพี่ทวีศักดิ์แล้วทำไมไม่กดแท็กซี่อ๋อ ชินไงผู้โดยสารต่างชาติขึ้นรถปั๊บผมก็มัวแต่คุยเพลินก็เลยลืมกดมิเตอร์ง่ายๆแบบนี้ฮะตามคำชี้แจงของพี่ทวีศักดิ์นะ
โอ้
ธรรมดากดมิเตอร์แต่ว่าบางทีผมชินกับฝรั่งที่แบบไปโรงแรมตรงนี้นะเอาไปเลย300เอาไปเลย250เอาไปเลย400 500อะไรถ้าเป็นตอนเย็นสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยผมก็เลยแบบคุยเพลินกับแขกอธิบายแขกเพลินผมก็เลยอ๋อไม่ได้กดมิเตอร์ก็เลยเป็นตามอย่างนั้นนะครับพลาดไปหน่อยครับแต่คราวหลังผมก็จะทำตามระเบียบให้มันถูกต้องแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ไม่ใส่อารมณ์ไป แต่ว่าบางทีอารมณ์ผมมันก็อาจจะมาหงุดหงิดมั่งแต่ผมขอโทษผมก็จะทำให้มันดีกว่านี้ผม ไม่แก้ตัวอะไรผมยอมรับทุกอย่าง ครับ
อืม
พี่ทวีศักดิ์เองคนขับแท็กซี่นะเขาก็ขอโทษมาแล้วแต่ว่าบท
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ลงโทษของพี่ทวีศักดิ์เนี่ยก็จะต้องโดนดังต่อไปนี้ครับเรียกเก็บค่าโดยสารเกินอัตราปรับ 3,000 บาท
โอ้
แสดงกริยาวาจาไม่สุภาพแต่งกายไม่ถูกต้องปรับ500 บาทพักใช้ใบอนุญาตขับรถ30 วันแล้วก็จะต้องโดนส่งเข้าอบรมกฎระเบียบของการขับรถสาธารณะที่ดีบันทึกประวัติการกระทำความผิดเอาไว้ด้วยเพราะฉะนั้นก็บอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้ว
โอ้
อาจจะต้องเอาไอ้ตัวมิเตอร์ปุ่มมันอะ
อ่ะ
เอาไว้ที่เบาะหลังข้างใต้เบาะเลยพอมีคนนั่งปุ๊บมิเตอร์ดันเอง
ค่ะ อ๋ออัตโนมัติอัตโนมัติ
ก็ง่ายไหม อัตโนมัติไงก็ก้นนั่งเพราะว่าจริงๆแท็กซี่ไปไม่มีใครขึ้นอยู่แล้วถ้าขึ้นเมื่อไหร่กดนั่งปุ๊บปุ่มทำงานก็จะง่ายขึ้น
เออ
จะไม่ลืมและน่าจะดีกว่า
เออ ที่ตกลงเขาลืมเนาะพี่เนาะ
โอ้
ใช่
ค่ะ
นี่ฮะแล้วภาพทางซ้ายมือคือเราไปพูดคุยกับพี่แท็กซี่ที่อยู่แถววัดพระแก้วเขาบอกโอ้ยแบบเนี้ยมันแพงไปเรียกตั้ง700 บาทซึ่งจริงๆมันไม่ควรนะแต่ว่าน้องป๊อกแป๊กก็ไปเจอคือพี่คนนี้ไม่ใช่คนที่ไปเหมาแท็กซี่
ไม่ใช่
นักท่องเที่ยวนะคือแต่บอกว่าตรงนี้มันมีแท็กซี่ที่รอรับนักท่องเที่ยวเยอะซึ่งเรียก700
ครับ
บาทก็แพงเกินไป
เพื่อนร่วมวิชาชีพยังไม่ชอบเลยเนาะ
ก็เสียชื่อกันไปเปล่าๆนะ
ค่ะ